ครับผม วกมาถามเรื่องค่ายนิดนึงนะครับผม
อืม ค่ะ
จับจิตในความหมายของอาจารย์คืออะไรครับ
จับจิตคือในความหมายของครูใช่ไหมแปลว่าทำยังไงที่จะทำให้คนที่มันเข้าค่ายเนี้ยได้รู้จักจิตใจของตัวเองได้เอาจับเอาจิตใจของตัวเองขึ้นมาดูซิว่าเราได้ดูแลจิตของเราเนี่ยให้มันอยู่ในสภาวะที่ดียังแล้วจะได้ไปเที่ยวจับจิตของคนที่อยู่ใกล้ๆตัว ช่วยเขาตรวจดูซิว่าเอาแค่ตรวจดูว่ามีสุขภาพจิตปกติยัง happy หรือยังแข็งแรงหรือยังเพราะจริงๆนี่เป็นอะไรคะนโยบายของ WHO คือเราทำยังไงให้ประชาชาติของเรามีอะไรคะมีความสุขคนจะมีความสุขได้จิตต้องแข็งแรง นะคะ
ครับผม
ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะว่าที่เธอสร้างค่ายกันขึ้นมาเพื่อจะไปจับใจน้องเอาไว้หรืออะไรนะคะ
อ่ะ ครับผม มีคำถามในใบสมัครมาถามอาจารย์สองข้อเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้มากเลย
อืม
ในความคิดของอาจารย์นะครับถ้ายายมีขายหอยอาจารย์คิดว่ายายมอยขายอะไรครับ
อืม ขายหม้อ
เพราะอะไรครับ
หอยกับหม้อมันต้องไปด้วยกัน นะคะ
ครับ
มันต้องไปด้วยกัน
แล้วก็ถ้าอาจารย์เจอซิกมาฟอยอยากบอกอะไรกับเขา
ซิกมันฟอยด์เหรอครูจะบอกเขาว่าเก่งมาก genius มากนะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่ไม่ต้องทำให้เราโง่อยู่นานนะคะกว่าจะค้นหาพบในสิ่งต่างๆและถ้าเขายังอยู่เนี่ยครูจะให้เขาเป็นมหาวีรบุรุษของโลกเพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะทฤษฎีของแกถึงจะมีใคร criticize แค่ไหนเราก็ยังใช้งานกันอยู่เยอะแยะมากมายไปหมดในแง่มุมแต่อย่าลืมนะคะซิกมันฟรอยด์แกเป็นคนที่เชี่ยวชาญเก่งในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็เรื่องของการที่เราจะบำบัดรักษาคนที่มีปัญหาทางบุคลิกภาพอย่างไรแต่เราก็จะมีอีกหลายคนซึ่งอะไรคะ เก่งและเชี่ยวชาญในงานด้านอื่นนะคะในประเทศไทยเราจะรู้จักน้อยเพราะสาขาวิชาจิตวิทยาที่เรามีน้อยนะคะในต่างประเทศเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้านับเป็น division เรามีถึง25 ถึง 50 division เพราะฉะนั้นเด็กบางคนมาถามว่าเขาไม่เห็นอยากเรียนคลินิกไม่เห็นอยากเรียน IO ไม่เห็นอยากเรียน counseling เลยเขาจะไปเรียนอะไรโอ้เยอะมากตอนนี้เรามีจิตวิทยา ธุรกิจเรามีจิตวิทยาคมนาคมเรามีจิตวิทยาแม้แต่เรื่องของไซเบอร์เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่เขาอุตส่าห์นะคะอย่างซิกมันฟรอยด์หรือวุนหรือใครก็ตามซึ่งบางทีนักเรียนไปอ่านแล้วนะแบบโอ้โหคิดได้อะไรเนี่ยโง่เพราะว่าอะไรเพราะนักเรียนอยู่ในยุคนี้แล้วไปอ่านของเขาอาจจะคิดว่าโอ้โหโบราณคิดอะไรโบราณแต่นักเรียนลองเกิดในสมัยเดียวกับเขาดูซินักเรียนจะ genius คิดได้อย่างเขาไหมนะคะนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกเขา
ครับผมแล้วสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆค่ายด้วยครับผม
ก็ยินดีนะคะ ถ้าเรียนแล้วจิตปกตินะ ถ้าจิตปกติแล้วชอบจิตวิทยา ครูก็อยากได้หนูๆเนาะ มาเรียนจิตวิทยาด้วยกันจะได้ทำให้คนในโลกเรานี่ช่วยคนในโลกเรานี่มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ แล้วไม่ต้องคนอื่นหรอกเอาตัวเองซะก่อนเถอะนะ มาเข้าค่ายตอนนี้ทะเลาะกับใครยัง นะ ออกไปจากค่ายนี้แล้วครูก็หวังว่าทุกคนก็จะต้อง happy นะคะ ถ้าเผื่อไงก็ feedback มาว่าพี่คนไหนมันทำให้จิตของหนูตกนะคะ แล้วครูจะจัดการพี่ให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
จบแล้วครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ ภาควิชาจิตวิทยาธรรมศาสตร์ ได้ผลิตนักจิตวิทยาที่มีความรู้ มีคุณธรรม และมีจิตสำนึกที่รับผิดชอบ ท่ามกลางกระแสของสังคมที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา 47 ปีแห่งความสำเร็จของเราจิตวิทยาธรรมศาสตร์
ครับ ถ้าน้องๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็เข้ามาเป็นลูกแม่ดมและพ่อปรีดีนะครับ สำหรับวันนี้รายการจับจิตโซไซตี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เย่
คัด
เออมันต้องขึ้นนิดนึงป่ะ
อาจารย์อยู่ไหนเอ่ย อ้าว อาจารย์สวัสดีค่ะ
เราได้ไปสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหม คือจะมีใครกันบ้างเนี่ย
เราต้องบอกว่ามีใครกันบ้างนะ
5 4 3 2เดี๋ยว หยุดครับ คัดก่อน มีปัญหา ติดกล้องพี่นนท์
ครับไม่ทราบถ้าตอบคำถามเลยไหมครับ ถ้ายายมีขายหอยยายมอยจะขายอะไรครับ
ขายผักชีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทุกคนในโลกเนี่ยตอนนี้เต็มไปด้วยการหลอกลวงนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะผักชีโรยหน้าใส่กันตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นเลิกขายผักชีเลยครับ ยายมอย
ยายมอย
ครับผม
ถ้ายายมีขายหอยยายมอยจะขายอะไรครับ และเพราะอะไร
ขออีกทีได้ไหมครับ
ขายหอยเชอรี่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะมีสีชมพูค่ะแรดดี
ยายมอยก็ต้องขายหอยด้วย เพราะว่าหอยเนี่ยมีขายน้อยต้องช่วยกันขาย
ขายหอย
ทำไมนะครับ
ก็ เฮ้ย เขาเป็นพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่น้องกัน ครับขอบคุณครับ
ถ้าอาจารย์เจอซิกมัลฟอยครับอยากบอกอะไรกับเขา
อยากบอกว่าบางครั้งบุหรี่มันก็เป็นแค่บุหรี่นะ ซิก้าก็เป็นแค่ซิก้า ไม่ได้เป็นอย่างอื่น อย่าคิดมากไป
ขายกล้วยกันครับ
ทำไมถึงต้องขายกล้วยอะครับน้อง
ก็ส่วนมากผมเห็นยายๆก็จะขายแต่กล้วยกันนะครับ
ขายยาดมแล้วกัน
ทำไมครับทำไมถึงต้องขายยาดม
ก็เพราะว่าไม่รู้ว่าคิดไม่ออกเพราะว่ายาดมคู่กับยายดี
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สำหรับการที่จะตอบว่ายายมอยขายอะไรเนี่ยเราต้องมี background ของยายมอยก่อน ไม่งั้นการที่เราไปฟันธงว่ายายมอยจะขายอะไรเนี่ยมันจะเป็นการด่วนสรุปเกินไปซึ่งผิดจากหลักที่เราเรียนกันนะครับ
แล้วความคิดของอาจารย์อาจารย์คิดว่ายายมอยขายอะไรครับ
ก็ยังไม่รู้ครับตอบไม่ได้ไม่สามารถด่วนสรุปได้
ครับผมแล้วถ้าอาจารย์เจอกับซิกมาฟอยอยากบอกอะไรกับเขา
อยากบอกว่า บางทีสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ว่าทุกอย่างมันเป็นแรงขับดันทางเพศ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันถูกก็ได้อาจจะเป็นความต้องการของซิกมันฟรอยด์เอง ที่แสดงออกมาให้เราเห็นก็ได้
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วทำไมต้องมือสั่นด้วย
ขอชื่อ
ค่ายจับจิต Scene 4 take 1 5 4 3 2เฮ้ยโดมพูดไม่เหรอ
เอาไหมเอา
Take 2 5 4 3 2
อ้าวแล้วเอกจิตที่พี่วาวว่าครับเขามีการเรียนการสอนยังไงบ้าง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่นะคะจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนะต่อจากเดี๋ยวพี่จะอาสา
พี่วาครับและสาขาจิตวิทยาที่พี่วาว่าเนี่ยมันมีการเรียนการสอนยังไง
เดี๋ยว วาวถึงไหมไม่ให้เหรอ
เออ
ถ้าไม่มีก็
Don't let it break your heart.
กลับเลย
สมมติว่าเข้ามารังสิต รังสิตก็จะเป็น พี่วาวพาทัวร์คนเดียวเหมือนกันนะ
วาวคนเดียวคนเดียว
วาวพาทัวร์คนเดียว
อืม
ใส่ดินสอ ใส่ดินสอ หนักหมอเหลือเกิน
ภาคจิตวิทยาธรรมศาสตร์ได้ผลิตนักจิตวิทยา
หยุด แบตหมด